มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งเราวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของนายกไม่ได้เลยนะครับต้องออกมาตีโพยตีพายร้อนรนดิ้นพ่านพ่านพ่านเลยนะครับเพื่อนๆลองไปฟังครับ
อยากจะพูดความจริงเลยนะครับ ว่าไอ้พวกที่โหยหาสงครามทั้งสองประเทศเลย ทั้งฝ่ายกัมพูชาและฝ่ายไทยเนี่ย พวกนี้นะครับ หวังผลประโยชน์ทางการเมืองทั้งนั้น ดูตัวอย่างประเทศไทยนะครับ ไม่ต้องไปพูดถึงฮุนเซนก็ได้ อันนั้นเขาก็วิ่งเอาการเมืองเขาเข้าใจของเขาอยู่ แต่ในประเทศไทยเนี่ย นายกเนี่ยจะทำอะไรมันก็ด่าครับ ต่อให้นายกแบบทำให้เจรจาก็ได้จับมือก็ได้ มันก็บอกว่ากลัว นายกไม่เข้มแข็งอ่อนแอ แต่ถ้านายกไปทำอะไรให้มันเกิดสงครามขึ้นมา ก็จะไปด่านายกอีกเหมือนเดิมนะครับว่าโหยหาสงครามหวงอำนาจอยากมีอำนาจ ไม่เก่งแล้วยังอยากมีอำนาจต่อไปอย่างนั้นอย่างนี้ คือทำทุกอย่างมันดักทางนายกกันหมดเลยครับ ไม่ว่าจะทำดีหรือทำไม่ดีมันด่าหมด ถ้าทำสงครามก็บอกว่าครับเอาซากศพประชาชนอย่างนั้นอย่างนี้ เพื่อให้ตัวเองมีอำนาจ เพื่อจะวุ่นลามไปถึงพ่อเขาหน่อยทำทุกอย่างครับด่าทุกอย่าง ผมก็เลยเห็นด้วยที่สุดนะครับ ในการเจรจานะครับ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ช่าง มันเป็นการเจรจาของสองประเทศนะครับ ไอ้พวกกองเชียร์บางครั้งนะครับ อยู่เฉยๆซะบ้างนะหุบปากไว้ซะบ้าง ไอ้พวกเนี้ยไม่เคยสัมผัสความเป็นสงครามที่แท้จริงหรอกครับ นู่น ไปดูยูเครนนะครับ ไปดูอิสราเอล ไปดูพวกรัสเซีย ไปดูให้หมดแล้วครับ ที่เขากำลังทำสงครามกันปัจจุบันเนี่ย ว่ามันแบบต้องอพยพต้องมีความเป็นความตายจริงๆจังๆไอ้พวกที่นั่งอยู่ประเทศไทยเนี่ย ก็ยิ้มเฉยๆ สนุกสนานในการเสพข่าว พวกเนี้ย บ้าบอครับ แต่ถ้าเจอกับบ้านตัวเองนะครับผมว่านั่งร้องไห้ทั้งวันนะสมน้ำหน้านะครับ ถ้ามันเกิดขึ้น
เขาเป็นอะไรของเขาอ่ะทำไมเขาร้อนขนาดนั้นน่ะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของนายกไม่ได้เลยเหรอ แนะนำนายกไม่ได้เลยเหรอแต่ทำไม่ทำก็ขึ้นอยู่กับนายกไม่ใช่เหรอ ไม่มีใครโหยหาสงครามหรอกถ้าคุณจะโยงเรื่องนี้ไปใส่การเมืองไปนู่นรัฐสภานู่นตอนนี้แบ่งเค้กกันไม่ลงตัวฝั่งรัฐบาลจะย้ายไปอยู่ฝั่งฝ่ายค้านกันแล้วนู่นไปดูนู่นน่ะจะรอดหรือเปล่าเนี่ยรัฐบาลเนี่ยตอนนี้เนี่ย มีการออกมาพูดอยู่นู่นน่ะว่าใครอยู่แล้วไม่สบายใจให้ออกไปอยู่ฝ่ายค้านได้เลยนู่นน่ะถ้าจะพูดเรื่องการเมืองไปฝั่งนู้นอย่าเอาคนที่เขาออกมาปกป้องประเทศชาติเอาเขาไปยุ่งกับการเมืองเขาคิดเห็นแบบไหนเขาก็พูดแบบนั้นไม่มีใครโหยหาสงครามเหมือนอย่างที่คุณพูดกล่าวหาคนอื่นหรอก คนที่คุณควรอยู่เฉยๆคือคุณไม่ใช่พี่น้องประชาชนไม่ใช่คนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ เขาวิพากษ์วิจารณ์ได้เพราะเขารักชาติเขาอยากให้ทำแบบนู้นแบบนั้นแบบนี้แล้วไม่มีใครอยากสั่งให้นายกประกาศสงครามหรอก ไม่มีใครอยากเป็นแบบนั้นคุณไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องร้อนไม่ต้องอะไรคุณแบกอะไรอยู่ ทุกวันนี้เขาออกมาช่วยกันช่วยทหารมีอะไรบริจาคให้กำลังใจกันเขาก็ทำคุณมานั่งแซะคนที่เขาออกมาปกป้องประเทศเหรอ คุณคิดอย่างนั้นเหรอ คุณไล่ให้เขาไปดู ประเทศอื่นเหรอว่าเขาทำกันยังไงเราไม่ดูเพราะว่าเราไม่อยากเป็นแบบนั้นไงแล้วเราก็ไม่อยากให้เขาเป็นด้วย อันนั้นมันก็เป็นไปแล้วเราจะไปช่วยอะไรเขาได้เราทุกวันนี้ของเรามันยังไม่เกิดเราก็ไม่อยากให้เกิดเราก็ออกมาแนะนำอย่างนู้นอย่างนี้ไงก็ไม่ได้บอกให้นายกไปทำสงครามซะหน่อยนี่ แต่ให้มีมาตรการเป็นขั้นเป็นตอนให้มันแรงขึ้นแรงขึ้นหน่อยทุกวันนี้เห็นไหมกัมพูชาเขาแรงขึ้นแรงขึ้นกับเรา JBC ไม่รู้จะประชุมกันลงตัวหรือเปล่าเพราะว่าพรุ่งนี้เขาก็จะไปศาลโลกอยู่ดีคุณเข้าใจไหมเนี่ยคุณฟังข่าวไหมเนี่ยเข้าข้างอย่างเดียวเข้าข้างใครแบกใครอยู่ทำไมคุณมากล่าวหาคนที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้เราเขาวิพากษ์วิจารณ์โดยบริสุทธิ์ใจไม่มีอะไรผิดเลยคุณอย่าเอาพวกเขาไปโยงใส่การเมืองอย่างที่คุณทำอยู่ตอนนี้เข้าใจไหม